ผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบนะครับหรือว่าสรสก็ระบุนะครับว่ากรณีเจ็ดองค์กรอิสระไม่มีหน้าที่เสนอแนะทางออกของประเทศนะครับซึ่งหากมีแนวคิดเสนอนายกรัฐมนตรีคนกลางประชาชนก็จะไม่สนับสนุนและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งมากขึ้น ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส กล่าวถึงกรณีเจ็ดองค์กรตามรัฐธรรมนูญเตรียมแถลงท่าทีและข้อเสนอทางออกของวิกฤตการเมืองว่าอาจมีเจตนาที่ดีแต่ส่วนตัวมองว่าไม่ใช่หน้าที่และไม่มีหน้าที่ซึ่งทั้งเจ็ดองค์กรโดยเฉพาะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ที่ไม่มีใครเชื่อถือ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่าหากข้อเสนอของเจ็ดองค์กรออกมาไม่ยึดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือเสนอนายกรัฐมนตรีคนกลางหรือนายกรัฐมนตรีพระราชทานตามมาตราเจ็ดคงไม่มีใครสนับสนุนซึ่งจะถูกด่าว่าและทำให้เดือดร้อนทั้งครอบครัว และเห็นว่าไม่ต้องเสนอให้ถอยคนละก้าวเพราะขณะนี้จะต้องเดินหน้าเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าข้อเสนอที่ออกมาค้านต่อสายตาประชาชนก็จะทำให้เจ็ดองค์กรขาดความน่าเชื่อถือไปเองโดยเฉพาะการพิจารณาคดีต่างๆครับ
จริงๆไม่ใช่หน้าที่ แต่ถ้าคิดดีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพรุ่งนี้ ออกมาในลักษณะ ไม่ยึดบทบัญญัติ ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดย ทำตัวเหมือนรับคำสั่ง นึกว่าคนอื่น จะเชื่อถือ ถ้าเสนอนายกคนกลางเมื่อไหร่ ก็เดือดร้อนทั้งครอบครัว เขาก็ด่าคนพ่อคนแม่กลับไป ผมก็ด่าด้วย ถ้ามาแสดงออกว่า ให้ยุติไว้ชั่วคราวให้เอานายกคนกลางให้เอานายกพระราชทาน ก็รับรองว่าถูกด่า ถ้าคิดอย่างนั้นแล้วฟังคำให้สัมภาษณ์ของผม ยุติซะเถอะ ไม่มีใครเขาฟังแล้ว ต้องยึดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเป็นหลัก
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังขอให้องค์กรอิสระอย่าเอาแต่ใจอย่ามีธงหรือรับคำสั่งจากคนที่ไม่ฝักใฝ่ประชาธิปไตยเพราะประเทศจะมีปัญหาโดยส่วนตัวเห็นว่าองค์กรอิสระเป็นอันตรายต่อรัฐบาลโดยเฉพาะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ครับ